ครับ
กลับไปก่อนก็ได้นะคะ
ต่อเลยครับ
อันนี้นี่นี่นี่ กลัวจัง
อ่ะพี่แพรมีท่าประจำไหมคะ
มี
ท่าอะไรคะ
เป็น boardslide
ไป Yeah. Yeah. อะไรคะ
ท่าประจำ
ท่าประจำคือสามหกศูนย์ค่ะ
ทำให้ดูหน่อย
ไอโบ
เฮ้ย
เมื่อกี้
<laughs>
ไปเปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนเป็น surf ได้ป่ะ
ได้
ขอท่าประจำ เอีย อ่าฮะ ท่าประจำไหม
เออ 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 อ่ะพี่แพงทำบ้าง
ทำนะ ไต่กำแพงนะ
จัดไป
เอายัง
เอา เกือบโดนหัว เกือบเหวี่ยงมาโดนหัวตัวเองอ่ะ
ประจำน้องข้าวฟ่างนะคะ ต้องทำให้ได้
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายผม มา ถ่ายเลย ไป เอ้ ว